หมอแนะนำกินวันละ1ช้อนป้องกันโรคยอดฮิตที่ใครก็ไม่อยากเป็น2โรคต่อไปนี้ หมอไมเคิลมอลลี่หมอชาวอังกฤษได้ให้ข้อมูลเมล็ดแฟลกซ์ว่าเป็นสุดยอดธัญพืช กินเมล็ดแฟลกซ์เพียงวันละ1ช้อนช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและความดันโลหิตสูงแถมยังบำรุงสุขภาพผิวอีกด้วย
โอเค
วิธีการกินโรยในมื้ออาหารโรยในข้าวสวยโรยในสลัดหรือว่าจะโรยในโจ๊กใช้อบขนมปังอบคุกกี้ปั่นร่วมกับน้ำผักผลไม้ ส่วนตัวชอบกินคู่กับขนมปังในอาหารมื้อเช้าขนมปังทาด้วยอาโวคาโดแทนเนยจากนั้นโรยด้วยเมล็ดแฟลกซ์ที่บดละเอียดแล้วแล้วก็ตามด้วยคาเคานิปส์ คุณหมอแนะนำอีกว่าเมล็ดแฟลกซ์จะดูดซึมได้ดีเราควรจะนำไปบดละเอียดก่อนกิน
สีน้ำตาลเม็ดลีๆแบบนี้นะคะทุกคน อาหารเช้าของเราที่พร้อมไปด้วยเมล็ด flaxseed อะโวคาโดแล้วก็คาเคานิบทุกคนต่อไป